สวัสดีค่ะเนเน
สวัส่ดีค่ะ
ไปไหนคะ
ใครจะเอาน้ำค่ะ
ไปเอาน้ำมากินเหรอคะ
ใช่ค่ะ
บ้านเนเน่ไม่มีน้ำกินเหรอ
ใช่ค่ะ
หันมาหาป้าป้านานาหน่อยสิ ยิ้มหวานให้ป้าป้านานาหน่อย กินอะไรคะ
กินแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
โอ้แฮมเบอร์เกอร์สัน
แฮมเบอร์เกอร์ที่ไหนขนมปัง
เป็น
เอ้า ก็
โอ้
แฮมเบอร์เกอร์นี่ไง
โอ้ โอเคโอเคแฮมเบอร์เกอร์ก็แฮมเบอร์เกอร์
ขนมปังอันนี้ยังก็
ใส่เผือก
ใส่เผือกใส่ถั่วดำแม่พี่น้อง
เพิ่นเอิ้นแฮมเบอร์เกอร์
เพิ่นเอิ้นแฮมเบอร์เกอร์ พาเพิ่นเข้าไปอันเอาน้ำ เบิ่งตอนนี้ บ่ใส่ฮอดเสื้อ นี่
โทรสั่งน้ำ
โทรสั่งน้ำแล้วเขาเจ้าบ่
เขาเจ้าบ่มาส่งบ้านนอก
เพิ่นบ่มาส่งข้างนอกแม่พี่น้องเพิ่นให้เอาไป
ถนนบ่ดี
ไว้บ้านย่าเพิ่นให้เอาอันถังน้ำเนี่ยไปไว้บ้านย่า
ยามนั้นเขาก็ไปขนเอา
ไปค้นเอาที่นี่
เขาเจ้าบ่เที่ยวให้เด้
เพิ่นว่าทางมันยากเพิ่นเลยบ่เที่ยว นี่แหละ บ้าน
ยังไปสีเขาสีน้ำคือกันล่ะ
อยู่ไปสีเขาเพิ่นก็บ่เอามาส่งเด้พี่น้องเพิ่นสีแล้วเพิ่นก็เอาไว้ <laughs> เพิ่นบ่บอกให้ไปเอาเอง เอ้ย
มันทางมันบ่ดีก็เข้าใจเพิ่นอยู่เนาะ
แม่น รถน้ำมันก็หนักแม่นบ่ล่ะหาเที่ยรถเพิ่นมาขวมมาหยัง
เออ
<laughs>
<laughs>
เฮาก็
รถน้ำมาเต็มคันพุ่นเด้
เฮาก็จำเป็นเฮาก็ต้องไปเอาบ้านย่าเอาให้เพิ่นเอาไว้บ้านย่าเนาะเนเน่
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ หันมา พูดดีๆ
ใช่ค่ะ
อร่อยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าพ่อถูกหวยพ่อจะไปซื้อบ้านเอ้ยซื้อที่ทำร้าน ขายของชำให้นี่เฝ้าเลยอยู่ในบ้าน
ถ้าเพ ชรถือนะเพชรสิไปซื้อที่ในบ้านนะพี่น้อง
เพราะว่านี่ตรงไงไปหนานะ
แม่นเพชรสิไปซื้อที่แล้วก็เฮ็ดเรือนน้อยเฮ็ดร้านขายของแม่พี่น้องเพชรสิขายเปิดขายก๋วยเตี๋ยวขายนี่อยู่ในบ้าน
กินเลย
ขายของขายกับข้าวยามมื้อเช้าจั่งซี้แหม
แม่ลูกกระจิ้ม
ฝันก่อน วันที่ 16
แม่ลูกกระจิ้มอีกแล้วแม่
เที่ย ถูกเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยว
ไปพาเนเน่เข้าไปเปิดร้านขายกับข้าวยามมื้อแลงก็ออกมานอนบ้าน นี่คือหมู่บ้านท่าบ่อ
ไอ้นี่อยู่พุ่นเลยแล้ว เป่าล้านอยู่พุ่นเลยแล้ว
เนเน่
แม่
อุ้ย เฮ็ดไปทั่ว เพิ่นไปไส
เฮ็ดงาน
เพิ่นไปเฮ็ดงานนั่นน่ะ
เฮ็ดงานบ่
เฮ็ดงานครับเพิ่นว่า เพิ่นไปเฮ็ดงานไสวะ
งานเสีย
บรรยากาศยามมื้อเช้าบ้านเฮา เริ่มสิเข้าหน้าหนาวแล้ว ว
ทางนี้เขาเจ้าไปเฮ็ดงาน รับเหมา
ก็แดดอ่อนๆพุ่น ตะเวนออกเลยนะทาง
แม่จ๋า
จ้า
แดดส่องตาบ่
เบิ่งคนน้อย
แดดส่องตาบ่นี่เนี่ย ถ้าไปทางพุ่นบ่ได้เด้ขี้ตมเต็มอยู่
แห้งแล้วบ่แม่นบ่
หลาย อยู่หม่องหน้ายายพินน่ะ
แม่จ๋า
แดดจังสิตากของดีเด้เนี่ยพี่น้อง
จ๋า
จ้า
ผู้ใดอยากได้ปลารสเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวก็สั่งมาได้เด้อพี่น้อง
เนเน่ เนเน่ขายอะไรบ้างคะบอกป้าป้านานาสิ
ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ขายปลา
ขายปลา
ขายปลาแล้วขายอะไรอีกคะ
แล้วขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ <laughs> บอกป้าป้านานาช่วยอุดหนุนหน่อยค่ะ
ช่วยอุดหนุน
ช่วยอุดหนุน พอซื้อค่านมค่ายาค่ากับข้าวหน่อยค่ะ
บอกป้าป้านานาสิ ป้าป้านานาจ๋าว้าย
ว้า ว้า รถแตก
นี่เด็กหน่อยเนาะพี่น้องพุ่นใส่ฮอดเกิบโรงเรียนพุ่นเด่น
มากคัก
ที่ไปไสนี่
ที่ไปเติมน้ำ
เติมน้ำ
สิไปเติมน้ำ บ้านไผ
มันผู้ยาว
บ้านยา
เอา แล้วแม่จะโทรสั่งเพิ่นหรอบ่
ข่อยสั่งแล้วเพิ่นมาวันนี้เพิ่นบ่เห็นอันถังน้ำเพิ่นเลยบ่ลง
ต้องโทรย้ำอีกเด้อว่าข่อยบ่มีน้ำเด้อเด้อพ่อใหญ่ว่าโอ้ยรถแหม
พ่อจ๋า
แดดแห่งซองคือขี่จังซี่วะ
แดด แนมบ่เห็นเลยเด้พี่น้องแดดมันเฮาเพราะว่าเฮาไปทางนี้
พ่อจ๋า หนูล้มหัวแตก
ให้ข่อยไปก่อนแมันบ่พ่อใหญ่
หนูล้มหัวแตกซั่น
เออ
หนูอย่าเฮ็ดไปทั่ว หนูนั่งดีๆ ทางกลับบ้านทางไปบ้านย่า ทางไปบ้านย่านี่เบิ่งเพชรถักเปียให้เบิ่งมันงอคือแมงป่องเลย <laughs> ผมเปียนี่งอ
ไป
ผมเปียนี่งอคือแมงป่องเลย
ไป
ถ้าเฮาอยู่ในบ้านเฮาก็สิมีโอกาส ขายของได้หลายกว่า
เดี๋ยวให้เพชรถือ นี่ละงวดนี้แล้วเนาะพี่น้อง
นี่แม่ เป็นหนังสือครับ
เพิ่นขายหลายอยู่เด้ทีแต่ว่าเอาให้
เพิ่นเขาเจ้าซื้อแล้วเด้นี่แม่
แม่นบ่ เจ้าเอาป้ายออกแล้วบ่
เออป้ายออกแล้วเพราะว่าข่อยตอนนั้นข่อยที่บอกข่อยบอกเจ้านะ
ตอนนี้ก็จะเป็นทุ่งสีเขียว ต่อไปก็สิเป็นทุ่งสีทอง แล้วก็สิแห้งแล้งที่นี่ <laughs>
ระวังไฟ
แล้วก็สิแห้งแล้งเน่ๆจักเอาอีหยังลงไว้บ่เห็นถนนหนทางบ่เห็นเลยไทยปะปะนานาเบิ่งบ่เห็นเลย
ให้ออกไปทางเพจด้วยล่ะ
พี่ มึงนี่
อ๋อมันสะท้อนแสงทางไปทางเพจ เขาเจ้ามาเกี่ยวหญ้า
ที่
กล้วยยามมื้อเช้า
โอ้ยสั่นเนี่ยพี่น้อง ที่ชนบทบ้านเราก็เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยัง ให้งัวให้ควาย เพราะว่าหน้านี้มันไปเลี้ยงไสบ่ได้เด้ ไปเลี้ยงไสบ่ได้ก็ต้องเกี่ยวเนาะพี่น้อง ผู้ใดมีไฮ่มีนาก็ออกมาอยู่นำไฮ่นำนา เอา เพิ่นจอดรถไปได้อยู่บ่ล่ะ จอดรถคู่ขนานกัน
จอดรถแหม จอดรถไถยังบ่พอ
จอดรถไถแล้วก็จอดรถ
โอ้ย
นี่ก็นาเพิ่น ก็ออกมาอยู่นำจังซี่แหละพี่น้อง
ห้องด่าจักบาทบ่
ด่าเพิ่นเฮ็ดหยัง
จอดรถบ้าอีหยังยังเท่ <laughs> อีหยังกะลูก หนูเมีย หนูเป็นหยังเมีย
สีเขียว
หนูเป็นหยังยังเมียลูก
มึงเล่นหลาย หนูเมียซั่นทีนี่ หนูเมีย หนูเป็นหยังคือเมีย
หนูเป็นเมียจ้ะ
เพิ่นก็เล่นอยู่จั่งซี้แหล้ว เล่นผู้เดียว เมื่อวานนี้เพิ่นว่า เล่นผู้เดียวก็ได้ บ่มีคนเล่นนำซั่น <laughs> แต่เล่นสวนลูกข่อย เล่นผู้เดียวก็ได้ บ่มีคนเล่นนำซั่นเพิ่นว่า
อะไรนี่
เนเน่
จ๋า
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะคะ
ใช่ค่ะ
แม่จ๋าซักผ้าให้แล้ว
ไม่มีหมู่แล้ว นอกจากไปโรงเรียน
นอกจากไปโรงเรียน
เอื้อยก็ ลางเทื่อเอื้อยก็บ่ได้ออกมาเล่นนำจังซี่แหม
มื้อวานนี้ค่ำมืดแล้วเขียวเข้าบ้านหาเอื้อย
ลางเทื่อเอื้อยก็บ่ได้ออกไป ลางเทื่อก็บ่ได้เข้ามา ฝนตกฝนค่ำก็บ่ได้เข้ามา
ก็เลยว่า
เล่นผู้เดียว
ให้แม่ถืกเลขก่อน แม่สิมาหาซื้อที่อยู่ในบ้าน พามาเปิดขายของอยู่ในบ้านพี้ นี่ เอ๊ะ ไป บอกป้าป้านานา ป้าป้านานา หนูไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย แล้วฉันเจอกันใหม่นะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เจอกันคลิปหน้าจ้า
ป้าป้านานา
นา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 
ทูจ้าด้วย
ทูจ้าค่ะ
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานละมัน บ๊ายบาย ไปก่อนจ้าพี่น้องจ้า เข้าบ้านเลย เดี๋ยวสิเอาขนน้ำลง สวัสดีจ้า